ท่านผู้ชมที่เคารพ บนท้องฟ้ามีดวงดาวระยิบระยับ เปล่งประกายแสงแข่งขันกันอย่างมากมายเหลือเกิน มีเด็กน้อยคนหนึ่งครับอายุเธอไม่มากกำหัวใจคนไทยทั้งประเทศเกือบจะหกสิบสมัยแล้วครับสำหรับรายการ ดวลเพลงชิงทุน ไปที่ไหนใครก็พูดถึงเธอคนนี้ และวันนี้เธอมายืนตรงนี้แล้วครับน้องต้นข้าวสุปรียา เชิญครับ
สุริย อันสนธยา นกกาก็บินมา สู่รัง มาถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
ก็สวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องต้นข้าวทุกคน เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับ เมื่อคืนนี้ธิดาสาวลูกทุ่ง ยอดฮิตติดอันดับของระดับประเทศ <laughs> ได้ กลับมาสู่ตลาด นัด ถนนคนเดินเจเจ ก็เป็นที่อัศจรรย์ใจของ พ่อพ่อแม่แม่ ที่มาเดินตลาดนัดมาซื้อของกัน แต่ความจริงแล้วก็เป็นความตั้งใจของ ต้นข้าว ที่ได้พูดไว้บนเวทีหลายครั้งแล้ว ว่า คิดถึงเหลือเกินตลาดนัดเจเจกับสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งทั้งสองที่นั้น เป็นถิ่นกำเนิดถิ่นที่สร้างให้ต้นข้าวสุปรียา ได้มาเป็นธิดาสาวลูกทุ่งจนถึงปัจจุบันนี้ ทั้งสองที่ทั้งตลาดนัดเจเจ และ ถนนคนเดิน ตลาด เอ่อสะพานข้ามแม่น้ำแคว ก็เปรียบเสมือนท้องทุ่งนา ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ปุ๋ยดินดีน้ำชุ่ม ได้สร้างให้ ธิดาสาวลูกทุ่งเกิดขึ้นมา บน แผ่นดินไทยแห่งนี้และก็เป็นที่รักใคร่ของ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศ ต้นข้าวได้พูดบนเวทีอยู่เสมอและก็ เออ มีคลิปหนึ่งที่คนเฒ่าสองฝั่งโขงเนี่ย ได้พูดไว้เมื่อไวๆนี้ว่า อยากให้ต้นข้าว ได้กลับมาขอบคุณ ได้กลับมาที่ตลาดนัดเจเจตามที่ต้นข้าวได้เคยพูดไว้ ก็โดยไม่ได้มีการนัดหมาย ไม่ได้มีแผนอะไรก่อน หรือเปล่าผมไม่มั่นใจแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย เออ ไม่มีงานที่จะออกไปแสดง ก็จะมีแต่งานของวันนี้ที่สองงาน ต้นข้าวก็เลยถือโอกาสตรงนี้ มาเพื่อ ขอบคุณและก็ตอบแทน เอ่อผู้มีพระคุณที่เคยมาจับจ่ายมาซื้อของในตลาดไนท์ ตลาดนัดเจเจแห่งนี้ แล้วก็ได้เคย ให้ ก็พ่อพ่อแม่แม่ที่มาเดินตลาดนัดแห่งเนี้ย ก็เคยให้การสนับสนุน ในช่วงที่ ต้นข้าว ยังไม่มีบ้านอยู่ ยังต้องอาศัยตู้คอนเทนเนอร์เป็นบ้านเช่า ในราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟซึ่งก็อยู่กับย่า ก็เป็นช่วงชีวิตที่ยากลำบาก ก็ได้รับความเมตตาได้รับความอนุเคราะห์ จาก พ่อพ่อแม่แม่ที่มาจ่ายกับข้าวตรงนี้ ก็เหมือนวณิพกใช้เสียงเพลง แลกเศษเงินมาตลอดเพื่อเลี้ยงสองชีวิต ย่าหลานให้อยู่มาได้จนทุกวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ ถ้าหากว่าต้นข้าวปล่อยข่าวก่อนนะ หรือเจ้าของตลาดนัดรู้ข่าวก่อนเนี่ย โอ้ยคงจะดีใจประกาศล่วงหน้า ผู้คนคงจะตลาดนัดแตกแน่ ขนาดวัดใหญ่ๆที่เราเห็นนี่ ไม่ว่าจะเป็นวัดไร่ขิงวัดป่าเลไลอะไรต่างๆ ไม่รู้มวลชนเป็นหมื่นๆคน แต่วันนี้ ต้นข้าว มาโดยไม่ได้นัดหมายถือว่ามากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> มาหากินก๋วยเตี๋ยว ก็ดูทุกคนก็มีความสุขนะ เจอย่านี้ได้เจอก็คนเก่าคนแก่คนที่รู้จักเข้ามาทักทายได้มาพูดคุยด้วย ป้าแจงป้าน้องอะไรต่างๆ ทั้งพ่อก๊อฟ แล้วก็ลุงออสเจ้าของช่องนี่ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ที่เอาคลิปของเอ่อลุงออสทั้งนั้นแหละที่มาลงตรงนี้ก็ฝากติดตามครับช่องไลฟ์สดของ จ่าออส Channel ว่าเป็นช่องที่มีคุณภาพอันหนึ่งที่ติดตามน้องไป ก็ให้กำลังใจกันกันแล้วกัน ก็เป็นการแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่งแหละ ที่ต้นข้าวได้แสดงให้เห็น ว่าถึงแม้ว่าการแสดงแต่ละคืนเนี่ย คนมาดูเป็นหมื่นๆพวงมาลัยนี่ก็หลายสตังค์เลยแหละแต่ว่าตรงเนี้ย ไม่ได้ว่าต้องการมาเอ่อ เปิดหมวกเพื่อที่จะต้องการเงินอะไรแต่ว่าเป็นการที่ต้องการที่จะมาขอบคุณอยากกลับมาระลึกถึงความหลังเก่าๆได้มากินก๋วยเตี๋ยว ว่าต้นข้าวถึงจะโด่งดังขนาดไหนแล้ว เป็นที่รักของคนทั่วประเทศแล้ว แต่ต้นข้าวก็ยังไม่ลืมท้องทุ่งนา ดินดำน้ำชุ่มที่ทำให้ต้นข้าวต้นนี้แตกกออย่างสวยงาม แม้ว่าปัจจุบันจะมีไอ้พวกหอยเชอรี่อะไรกัดกินโคนต้นมั่ง แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำลาย ต้นข้าวที่ผ่านการปลูกฝัง มาจากดินดำน้ำชุ่มท้องทุ่งนาที่ มีค่าณตลาดเจเจแห่งนี้ ก็เป็นภาพที่แสดงออกให้พวกเราได้ประจักษ์ ว่า เรารักคนไม่ผิด เราให้ความเมตตาให้ความรักกับต้นข้าว ไม่ผิดหวังเลยเป็นเด็กที่กตัญญูเป็นเด็กที่ กล้าแสดงออกทุกอย่างไม่ต้องกลัวไปอับอายใคร บางคนนี่ปิดบังตัวเองแต่ต้นข้าวก็คือต้นข้าว ยังเข้าเซเว่นยังปา สาวน้อยตกน้ำยังยิงลูกโป่ง ตามงานวัดอะไรต่างๆก็ทำสลูกตอนนี้เรายังอายุยังน้อยอยู่ พอโตแล้วพอไปเข้าค่ายใหญ่อะไรต่างๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่ อาจจะทำให้ต้นข้าวไม่สามารถที่จะทำอะไรตามใจตัวเองได้ คนเฒ่าก็เอากำลังใจให้ก็แล้วกัน ก็คุณงามความดีสร้างไว้เถอะลูกเอ้ย ไม่มีการผิดหวังหรอก ผลบุญผลกุศลตรงเนี้ย มันจะกลับมาย้อนมาเป็นเกราะกำบัง ลูกเป็นยาที่จะฆ่าไอ้พวกหอยเชอรี่ ไอ้เพี้ยอะไรต่างๆที่มาเกาะกินลูก ให้มันตาบเอ่อตายหายสาบสูญไป จะได้เป็นต้นข้าวที่สวยงามอย่างสง่างาม เจอภาพเหล่านี้แล้วก็อดภูมิใจไม่ได้ ดีใจ แทนคนเมืองกาญจริงๆแม้ว่าปัจจุบันนี้ลูกสาวเราเนี่ย จะเป็นนักร้องเป็นศิลปินที่ดังมากจะไปจังหวัดไหนก็พ่อพ่อแม่แม่นี่ คอยเตรียมตัวที่ตื่นเต้นที่จะมาได้มาดู ได้มาชมการแสดงอะไรต่างๆและก็ แม้แต่การเปิดฟุตบอลคิงคัพซึ่งเป็นฟุตบอลระดับ ชาติ ต้นข้าวก็ไปทำการแสดงไปเปิดแม้จะร้องเพลงเพลงเดียว ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มใจ ต้นข้าวไม่เปลี่ยนไปแต่คนที่เปลี่ยนไปคือย่านีเห็นไหมฮะยืนเคาะ ถังอยู่ตรงนั้นน่ะแต่แกก็ยังมีความสุขของแกที่ได้เจอคนเก่าคนแก่ ย่านีนี่เปลี่ยนไปแล้วหลังจากต้นข้าวมีชื่อเสียงขึ้นมา เปลี่ยนตรงไหน เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่อย่าเอาทัวร์มันลง ย่านีเปลี่ยนไปแล้วที่เคยใส่หมวกเดี๋ยวนี้ไม่ใส่หมวกแล้วแต่ก็ยังนุ่งเกงขาสั้นใส่เสื้อสะพายกระเป๋าอย่างเดิมของแก ก็เป็นภาพที่คุ้นตานะเราเคยเจอยังไงก็เจออยู่อย่างนั้น ต้นข้าวแต่งชุดนักเรียนนี่ก็น่ารักมากผมก็ไม่เคยเจอตัวจริงนะ ไม่อยากให้โตเลยอ่ะอยากให้เป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ยให้มีความน่ารัก ให้มีความอะไร ให้เป็นเด็กน้อยที่อยู่ในสายตามันจะได้เป็นเกราะป้องกันอีกอย่างหนึ่งที่ กันจากไอ้พวกเพี้ยไอ้พวกหอยเชอรี่อะไรทั้งหลายที่จะเข้ามากัดทำลาย คุณงามความดีตรงนี้สร้างไว้เถอะลูก และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝาก ก็จะทำยังไงที่ จะเข้าไปตอบแทน ต้นข้าวเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ไป รายการดวลเพลงชิงทุนแล้วว่า อยากจะกลับมาทดแทน บุญคุณของโรงเรียน อนุบาล วัดชัยมงคลวัดใต้หรือวัดชัยมงคลอะไรเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ทำไปเถอะลูกเอ้ยในขณะที่ยังทำได้ แสดงฟรีสักวันก็ได้ <laughs> สมทบทุนให้กับโรงเรียนวัดบ้านใต้ให้เป็นทุนให้พวกน้องๆได้ไปแข่ง เอ่อ กับ โรงเรียนอื่นๆในการประกวดร้องเพลงอะไรต่างๆตรงไหนที่มันทำได้เนี่ยลูก เราไม่ต้องไปนั่นหรอก ตรงไหนที่ยังตอบแทนบุญคุณได้ทำสลุกในขณะที่เรายังมีเวลาบ้างว่างอยู่บ้าง ในเมื่อเราไปสังกัดค่ายแล้วไปเข้าค่ายใหญ่แล้วซึ่งในอนาคตนั่นก็แน่นอน มันก็เป็นเรื่องยากเราไม่ได้เป็นอิสระกับตัวเอง ในการที่จะออกมาทดแทน บุญคุณให้กับโรงเรียนให้กับตลาดนัดให้กับ ใครหลายๆคนเพราะว่ากฎระเบียบของคนดังเนี่ยของสตาร์ของธิดาลูกทุ่งเนี่ย กฎระเบียบมันมากมาย แม้แต่จะปรากฏตัวตรงไหนเนี่ยต่อไปก็เป็นเรื่องยาก แต่ว่าต้นข้าวก็สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดี กับความกตัญญูของต้นข้าวและคนเฒ่าสองฝั่งโขง ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ว่าช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยครับก็ขอสวัสดีครับ
ออกจากบ้านมา ให้ช้ำสว ไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงมัน ไม่เด่นไม่ดังจะไม่อะไร กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เด็กเมื่อไรจะโชคดี สุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจน อดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกนี้ จะกล่อมน้อง และแฟน เพลง